สวัสดีครับผม วันนี้มาทำว่าวจุฬาครับผม ลำแรกของชีวิตแล้วครับ ร้อยเซนนะครับผม สูตรการทำผมเอาใน YouTube เลยครับ อาจารย์มีสปะ เดี๋ยวไปลองดูครับว่าจะขึ้นก่อนครับผม ไปกันเลย ครับผมเดี๋ยวมาลองแล้วครับผม ใส่หางตัวครับ ถ้ามาใส่หางนี่บอกขึ้นครับผม มันดิ่ง หมุนติ้วติ้วติ้วอ่ะ เอาครับผมเดี๋ยวมาลองว่าวท่านบอลครับ ว่าวลำมอยท่านบอลแปลงครับผม เอาแล้วครับผม โอ้โห อย่างนั้นนะว่ะ <laughs> ฮะ ครับผม ขึ้นดีอยู่ครับผม บ้านท่านบอลการแหมแล้ว ผู้แพ้อยู่ปุ่นมา เดี๋ยวรอโลแมวันแรกก็มาแข่งกับกำครับ วันนี้มาลองไปแล้วครับ มันขึ้นอยู่ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ